ในทางธรรม คุณสมบัติของ ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา หรือนายจ้างกับลูกจ้าง ในทางธรรมะทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า นายที่ดี หนึ่งต้องจัด การงานให้ลูกน้อง ตามความเหมาะสม สองให้ค่าจ้างรางวัลสมควรแก่งานและความสามารถ สาม ให้สวัสดิการที่ดี สี่มีอะไรพิเศษก็มาแบ่งปัน ห้า มีวันหยุดให้ลูกน้องพักผ่อน ตามสมควร ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องที่ดี 1. เริ่มงานก่อน 2. เลิกงานทีหลัง 3. เอาแต่ของที่นายให้ ไม่ขโมย ไม่ถือวิสาสะ ในของของนาย 4. ทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้น 5. ทำความดี นำความดีของนายไปสรรเสริญ การที่ดร.ทักษิณชินวัตร ไปเป็นประธานในงานฌาปนกิจศพ ของอดีตคนขับรถ ลุงป๊อก นะครับ ที่ อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา จึงเป็น ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างนายกับลูกน้องที่ร่วมทำงานกันมา 40 ปี น่ายกย่องสรรเสริญครับดูแลกันจนถึงวาระ สุดท้าย ส่วนเรื่องการเมืองนั้นแล้วแต่ มุมมองนะครับ ผมมองว่าท่านดร.ทักษิณชินวัตรถูกกระทำจากอำนาจเถื่อนอำนาจรัฐประหาร อำนาจรัฐประหารอำนาจนอกระบบ จนละเหเร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศกลับมาประเทศมารับโทษทัณฑ์ตามที่จะพึงมี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลดโทษให้เหลือ1 ปีเข้าเกณฑ์ระเบียบของราชทัณฑ์ในการพักโทษก็ไปเยี่ยมที่จังหวัดนครราชสีมาไปพบปะกับแกนนำเสื้อแดงไปพบปะกับ ลูกน้องเดิมๆคนที่รักศรัทธาท่านดร.ทักษิณจึงเป็นเรื่องที่สง่างามครับส่วนการวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายตรงกันข้าม ซึ่งใช้คำว่าฝ่ายตรงกันข้าม ฝ่ายนี้ไม่มีทางเห็นด้วยกับดร.ทักษิณ ชินวัตร 100% ตลอดชาติตลอดชีวิตอย่างแน่นอนเพราะเขามีส่วนร่วมกวักมือให้ทหารมาโค่นล้มทฤษฎีสมคบคิดโค่นล้มดร.ทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้จึงนำเรื่องดีๆ การกระทำที่น่าจะเอาเป็นตัวอย่างของดร.ทักษิณชินวัตรกับความผูกพันกับคนขับรถ 40 ปีที่ร่วมกันทำงานมาบอกกล่าวย้ำให้แก่คนที่รักและศรัทธาในความเป็น ความเป็นลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาที่งดงามที่สง่างามที่ปรากฏขึ้นในสังคมไทยเราครับขอบคุณครับ